สวัสดีครับ พบกับผมช่องลานมันซิ่งนะครับ โอ้ ไม่ได้เล่นนานเลยครับ ปัดฝุ่นหน่อยครับ 2 0 ไม่มีเวลาทำต่อครับ โหโครเมียมยังเงาเงาอยู่เลยครับ กำลังสั่งกระบะมานะครับ มาทำต่อ ต้องเปลี่ยนน่าจะใส่คัสซีตัวนี้ครับ รอดูครับ จะมีเวลา ทำหรือเปล่า สั่งแต่อะไหล่มาไว้ครับ ไม่มีเวลาทำ นี่ครับ หัวชักโต้ ทำมา ปีกว่าแล้วมั้งไม่มีเวลา ฝุ่นจับ นี่ครับดูฝุ่น โครเมียมยังเงาอยู่เลยครับ ครับผม